สวัสดีครับผมสอง I slong Chanel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้า รอกหมาป่านะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 835i นะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว 835i นะครับผมก็ถ้าเทียบกับเบอร์ก็จะประมาณเบอร์ 6,000 ถึง 7,000 นะครับผมนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือรอกในตำนานนะครับอันนี้จะเป็นรอกหมาป่านะครับผม แล้วก็อีกตัวนึงนะครับผมตอนนี้ก็กำลังดังนะครับในทางTikTok นะครับผมหรือว่า พวก ออนไลน์ต่างๆนะครับผมก็ยี่ห้อ กีไดนะครับหรือเปล่านะครับก็ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นรอกราคาถูกนะครับผมแต่ว่าคุณภาพเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ นี่ดูความลื่นของมันนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็จะเอามารีวิวอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ EP นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะยาวนะครับผมก็เลยจะ รีวิวทีละ1ตัวนะครับผมโดย EP 1เนี่ยก็จะเป็นรีวิวตัวนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ EP 2เนี่ยก็จะรีวิวตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ใช้งานแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาบอกนะครับข้อดีข้อเสียของตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรอกหมาป่านะครับผมก็ รอกหมาป่าเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อเรื่องความทนทานนะครับผม ก็ตั้งแต่จำความได้นะครับผมสำหรับสาย ตกปลาเนี่ย รุ่นเก่าๆเลยนะครับผมก็จะนิยมใช้เจ้ารอกหมาป่าตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ก็ body นะครับผมก็จะเป็น spool เนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม นะเป็นโลหะนะครับผมแขนจับนะครับก็จะแข็งแรงนะครับผมตามสไตล์รอกถึกๆทนๆนะครับ แล้วก็ ตัว body นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกแต่อย่างดีนะครับ นี่นะครับ แขนจับนะครับผมก็ทรงที่เราคุ้นเคยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะครับผม ก็ อัตรา นะครับ 4.5 อัตราการหมุนนะครับอันนี้เดี๋ยวโฟกัสนิดนึง อัตราการหมุน 4.5 ต่อ 1 นะครับผม เดี๋ยวดูความลื่นนะครับ ก็ เป็นรอกในตำนานนะครับผมก็คืออยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผม อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะด้านในดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัว คีมนะครับผมช่วยนะครับ สำหรับจุดไหนที่จะต้อง จับต้องหมุนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับผม ครับ ผมก็จะใส่จระบีเอาไว้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับตามคู่มือนะครับก็จะเบรกอยู่ที่ประมาณ8กิโลนะครับผม ก็ถือว่า พอประมาณนะครับสำหรับงาน ตกปลาน้ำจืดนะครับผมหรือว่าเล่นงานทะเลนะครับตัวนี้ก็เอาอยู่นะครับ ข้อดีของรอกหมาป่านะครับผมก็คือมันจะทนนะครับ ทนมากๆเลยนะครับ นี่ขมุนออกได้เลยนะครับ ก็ นี่แขนจับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับไปทีละขั้นตอนเลยนะครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่กลัวว่า ถอดและจะประกอบไม่ได้นะครับผมก็ พยายามตั้งเรียงกันนะครับผมไม่ให้สับสนนะครับ สำหรับตัวผม ประกอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ เคยถอดแล้วก็ประกอบกลับไม่ได้นะครับผมก็ต้องไล่ดูคลิปกันไปยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถอดประกอบกันนะครับมันก็จะฝืดๆหน่อยนะครับ มีชุดเดียวกันก็จะไว้ แหวนนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับผม มีตัวเฟืองกริ่งอย่างเดียวนะครับที่เป็นโลหะ ตัวแหวนรองนี่ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ไว้ด้วยกันนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ดูนะครับตัวนี้นะครับใช้ คีมนะครับ ในการจับแล้วก็หมุนนะครับ นี่นะครับ ตั้งไว้ตรงนี้ครับก็ขออภัยในความผิดพลาดด้วยนะครับผมพอดีเมื่อกี้แบตผมหมดนะครับ เมื่อกี้นะครับผมก็ได้ทำการดึงตัวนี้ออกใช่ไหมครับผมแล้วก็ พอดึงออกปุ๊บนะครับอันนี้นะครับมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ นะครับ พอเรา ไขตัวนี้ออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถดึงตัวนี้ออกได้เลยนะครับผม มาต่อกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นกันตีกลับนะครับผมจะเป็นการตีกลับ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆแกะกันไปนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกันตีกลับนะครับแล้วก็ข้างในนี้เนี่ยก็จะมีลูกปืนขนาดใหญ่1ตัวนะครับข้างในนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับอันนี้ก็จะเป็นแกน เขาเรียกอะไรแกนสปูลหรือเปล่านะ ก็เรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็น็อต นี่นะครับน็อตสีตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่อันนี้นะครับ1 2 3 4นะครับผมก็ได้ทำการไขออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็จะแบบนี้นะครับผม ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีลูกปืน1ตัวนะครับนี่คือลูกปืนนะครับผมก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับ ลูกปืน1ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีแหวนรองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเฟือง นะครับ เป็นเฟืองนะครับผมแล้วก็ ข้างในตรงนี้นะครับผมเนี่ย ดูจากในช่องนี้นะครับก็เนี่ยอยู่ในนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกปืนนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ อันนี้การตีกลับนะครับผมแกะการตีกลับ จะอยู่แบบนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเมื่อกี้แบตผมหมดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตตัวยาวเลยนะครับ การตีกลับตัวนี้นะครับ แกะแบบไหนนะครับใส่แบบนั้นนะครับผมนี่นะครับค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ เห็นช่องแบบนี้ไหมครับเห็นช่องนี้เนาะช่องเนี้ย ก็จะมีลวด ตัวนี้นะครับ ลวดให้ผมจะโฟกัสให้ดูนะครับ ลวดตัวนี้เนี่ยมันจะเสียบอยู่ในช่องตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการตีกลับนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ย ก็จะสามารถขยับขึ้นลงได้นะครับผมมันจะไปสัมพันธ์กับในนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับดูนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองนะครับ ชุดเฟืองนะครับ ชุดเฟืองนะครับ เดี๋ยว จะไปไวหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกอะไร คล้ายๆกับวงแหวนนะครับผมทองเหลืองนะครับ อันนี้นะครับก็จะใส่อยู่แบบนี้นะครับ ใส่อยู่แบบนี้มีน็อตหนึ่งตัวนะครับผม โอเค นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับผม ภายในก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงจระบีแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับผม ก็ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์นะครับผมสอบถามกันได้นะครับ จระบีที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าก็จะรีวิวจระบีให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวที่มันเป็น ลูกปืนเนี่ยผมก็จะใช้เป็น น้ำมันแบบนี้นะครับหยอดไปนิดเดียวนะครับ หยอดไปนิดเดียว อันไหนที่มันเป็นน้ำมันนะครับผม ลูกปืน ก็ คือใช้น้ำมันหยอดไปนะครับตัวไหนที่เป็นลูกปืนนะครับ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนตัวไหนที่เป็นเฟืองนะครับผมก็จะใช้จระบี นะครับ จะให้ดูนะครับว่าใส่แบบไหน นี่นะครับใส่นี่เลยที่มันเป็นฟันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ที่มันเป็นซี่ฟันนะครับเราใส่ ไปเลยนะครับ ตรงไหนที่เราคิดว่ามันจะเสียดสีกันมากที่สุดนะครับผมเราก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้งานไปเนี่ย จระบีมันก็จะเข้าไปเคลือบเองนะครับ โอเคนะครับผม ประกอบกับนะครับ ไอตัวนี้ไม่ได้ยากนะครับก็เดี๋ยว ค่อยประกอบทีหลังนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีคนประกอบผิดอยู่นะครับผม เนี่ย ข้อสำคัญนะครับผมก็คือ นี่นะครับ แผ่นรองนี้นะครับ จะมีแผ่นตัวนี้นะครับ เนี่ย ห้ามลืมใส่เด็ดขาดเลยนะครับผมไม่งั้นรอกจะหมุนไม่ได้นะครับ แล้วก็ เนี่ย ที่มันเป็นเนี่ย เป็นซี่ๆอย่างเนี้ย เนี่ย ห้ามใส่คว่ำลงเด็ดขาดเลยนะครับผมไม่งั้นก็จะหมุนไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ เมื่อกี้มันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่ เข้าในรูแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลวดอยู่ด้านในนะครับ นะครับ นี่ ลองดูนะครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมน็อตนะครับน็อตตัวยาวนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับน็อตตัวยาว ก็ เราก็ไม่ได้เก่งนะครับ ผมไม่ได้เป็นช่างสำหรับซ่อมรอกตกปลาอะไรนะครับ ผมแต่ว่าในเมื่อเราเล่นของพวกนี้แล้วเนี่ย เราก็ควรจะเรียนรู้วิธีการ ดูแลรักษาและการถอดประกอบในเบื้องต้นนะครับ ผมเพื่อว่าเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย เราจะ ดูแลบำรุงรักษาได้นะครับ ผม บางทีเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราไป ส่งร้านซ่อมเนี่ยก็เสียเงินนะครับ โดยใช้เหตุนะครับผม นี่นะครับหมุน นะครับ ลงจระบีเรียบร้อย ลงน้ำมันเรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับก็มาใส่น็อต นะครับ4ตัวนะครับ นี่ ครับ ใส่ไปนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ ผมกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติดขัดหรือผิดพลาดประการใดเนี่ย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับผม ก็ ผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้มีความชำนาญหรือพูดเก่งอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ก็อยากจะ เขาเรียกอะไรทำคลิปนะครับ ผมก็ แนะนำนะครับ อะไรที่ว่า คือเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยรอกตัวนี้เนี่ยผมแกะแล้วผมประกอบไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาผมเข้าไปหาคลิปดูเนี่ย ผมว่ามันยังไม่ละเอียดนะ มันยังไม่ละเอียดอะไรเงี้ย แบบบางทีเขาก็ไม่โฟกัสไม่ถ่ายให้มันแบบเห็นว่า น็อตอยู่ตรงไหนเฟืองอยู่ตรงไหนครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมมองว่า ผมแกะไม่ละเอียดนะแต่ผมก็โฟกัสให้ละเอียดเนาะว่า แหวนอยู่ตรงนี้เขี้ยวอยู่ตรงนี้หงายขึ้นหงายลงอย่างเงี้ย อะไรที่คนเรามักจะใส่ผิดเนี่ยผมก็จะพยายามบอกในคลิปนะครับผม ก็ถ้ามันยังไม่ละเอียดก็ เขาเรียกอะไร คอมเมนต์นะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม นี่ ข้อควรระวังอีกข้อนึงนะครับผมก็คืออย่าให้ตรงนี้นะครับแกนมันนะครับคดนะครับผมตัวนี้เป็นแกนใหม่นะครับผมก็ซื้อมาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าของผมมันคดนะครับผมแล้วก็ทำให้หมุนไม่ได้นะครับ ต่อไปเราก็ใส่ตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ นี่ลองหมุนดูก็ได้ครับ เราลองหมุนดูนะครับนี่ เห็นไหมล็อกเรียบร้อยนะครับล็อกได้ เห็นไหม หมุนก็ปกตินะครับผม ใส่ไปปกตินะครับทุกอย่าง นะครับอันนี้ก็ ใส่เข้าไปนะครับหมุน ตัวนี้นะครับผมไขออกเนี่ยจะทวนเข็มนาฬิกานะครับผม ไขเข้าเนี่ยก็จะ ไข เขาเรียกนะ ไขออกมาเนี่ยก็คือจะตามเข็มนาฬิกานะครับผมอันนี้คือเอาออกนะครับหมุนด้านนี้ก็เอาออกนะครับไขเข้าเนี่ยก็จะ ทวนเข็มนาฬิกา นะครับประมาณนี้นะครับ ใช้ ครีมปากแหลมนะครับผมช่วยให้มันแน่นขึ้นก็ได้นะครับ แต่ก็ ระวังนะครับบางที ตัวเหล็กกับตัวทองเหลืองเนี่ย มันจะทำให้เป็นรอยนะครับ ก็ถ้าแน่นแล้วก็ไม่ต้องไปฝืนนะครับ เอาแค่พอแน่นนะครับผม เนี่ยด้วยความที่แกะบ่อยนะครับดูร่องรอยนะครับก็จะมี บ้างนะครับผมแต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเรียบร้อยนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นนี่นะครับ แผ่นรองนะครับ ตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่า เหมือนโรงงานเขาจะเซตมาแล้วนะครับผมว่า คือมันจะเป็นตัวช่วยให้ เวลาเราหมุนเนี่ยเก็บสายเข้ามาเนี่ย สายมันเนี่ยจะเกลี่ยให้เต็มสปูลนะครับผม ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ย สายมันเนี่ย จะแบบ ข้างบนใส่เยอะข้างล่างใส่น้อยไงสายมันจะไม่เกลี่ยเท่ากันนะครับผม ผมก็ใช้คำ เรียกไม่ถูกนะครับแต่ทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่นะครับผม นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับ 10 กว่านาทีแล้วนะ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับพี่ๆ น้าๆ นะครับ ที่รับชมนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ นะครับผม นี่นะครับ ลืมพูดถึงกริ่งเสียงนะครับ กริ่งเสียงด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ เป็นแผ่นเสียงเล็กๆ อยู่นี่นะครับ มันหักง่ายมากเลยนะครับ เนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับผม แต่ Lazada ก็มีขายนะครับ ประมาณ 30 บาทนะครับ ทั้งแผ่นเลยนะครับ เนี่ย ก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับผม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องที่อยากฝากนะครับผม ก็คือเวลาเราตกปลาอะไรเสร็จแล้วนะครับผม เราควรจะทำความสะอาดอุปกรณ์ของเรานะครับ หยอดน้ำมันนะครับผม หยอดจาระบีนะครับผม ดูแลรักษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดหรือรอกนะครับผม ก็อยากให้ดูแลรักษานะครับผม เครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ถ้าเรารู้จักดูแลนะครับ ถ้าเรารู้จักรักษาเนี่ย ก็จะอยู่กับเราไปนานๆ เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นรอกในตำนานอีกหนึ่งตัวนะครับผม ที่ตัวผมเองก็ชื่นชอบมากเลยนะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยราคาแพงมากเลยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยก็คือราคาจะซอฟต์ๆ ลงมาแล้วนะครับ นี่รอกหมาป่านะครับ รอกในตำนานนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ